ที่หนึ่งของมวยคู่สุดท้ายรายการวันนี้เพชรลักษณ์ทางด้านแดงเดินชนน้ำเงิน เดินชนเตะขวานำทักทายไปก่อน เดินเตะขวาเข้าชายโครงมาดอกนี้สวย เป็นชายโครงครับออกเต็มอาวุธเต็มแข้งดี ขวาอีกดอกนึงยังปิดบังไม่ได้ เพชรลักษณ์คืนให้ขวาสูงโอ้ย คืนขวาแต่คืนสูง เอาไอ้มันรู้ไปเลยไม่ต้องรอเวลากันนาน สูงยาวเข่าดี เดินชนว่าอย่างไรเพชรลักษณ์ว่าอย่างนั้น อยากให้ตาท่านผู้ชมจะได้รู้ว่า มันทำยังไงถึงน็อกหรือไม่น็อก เดินชนไม่มีคำว่าถอยนะครับเพราะชื่อเดินชนอยู่แล้ว ยังไงก็เดินชน เขาในชุดนี้ ไล่เจาะไล่เกี่ยวไม่ติดนะครับทางด้านเพชรลักษณ์ เดินชนช่วงนี้มาซ้ายมาขวา เดินชนจับเจาะขวา เดินชน ยัดไส้มาได้เข้าซ้ายเข้าขวายังไม่เข้าเป้า จับด้วยศอกขวาอีก จับด้วยศอกขวาค้อมหัวไปมา หมดยกที่หนึ่ง เจอเข่าดอกนี้เข้าไปเต็มลิ้นปี่ครับ6 7 8นะครับกรรมการบอกมือครับไม่ไหวตัวลืมตัวแล้วครับพริบตาเดียวนะครับบอกแล้วอย่ากระพริบตาไปเด็ดขาด พอกระพริบตาแล้วไม่รู้โดนเรื่องอะไร นะครับ ขอกล่าวคำว่า บุคคลที่ดีแก่พนักงานทุกท่านสำหรับวันนี้ทีมงานตู้พิษณุโลกและทีมงานและคณะผู้จัดของวัดตูนา